มันธรรมดาแหละ มี
วัตถุประสงค์อยากจะให้น่ากินอร่อยอร่อยเท่านั้น
ครับ
ถ้าขายดีออกไปแล้วเป็นลาย
ร้านกาแฟ20 ไร่ ไม่
เห็นงามโกนเห็นงามกว่าโอนแล้วมาลูกได้แล้วของลูกพ่อแล้ว
สวัสดีน่ารักมาก เป็นเพื่อนรุ่นเดียว ของผมตุลาหน้า ของผู้ภาษานี่เขาไม่
มาเสร็จหรือยังลูกทหารจะได้ขึ้นแล้วขึ้นแบบแล้ว
กินข้าวกับพี่นานแล้วนะ
ค่ะพสบทัพ กองพลทหารราบที่3
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่เทศบาลบ้านดอนหัน วันนี้เรามาร่วมขับเคลื่อนชุมชนในการสร้างรายได้ โดยดำริของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ให้ความร่วมมือในการส่งกำลังพลมาช่วยพัฒนาคุณภาพสินค้า แล้วก็ การเสริมสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์จากต้นกกที่จะมาทอกระเป๋ารุ่นรักชาติของมูลนิธิก่อการดี เพื่อที่จะขับเคลื่อนชุมชนแบ่งปันสู่สังคมต่อไปค่ะ ร่วมกับท่านนายกเทศบาลดอนหันแล้วก็ชุมชน การครั้งนี้เนี่ยเราได้สิ่งผลิตภัณฑ์ที่มองเห็นคุณภาพแล้วก็ความตั้งใจของคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะส่งต่อความรักชาติให้ไป หลาย ๆ ที่ได้มองเห็นแม้กระทั่งต่างชาติ ตอนนี้ซึ่งออเดอร์มาเป็นจำนวนเยอะมากค่ะ
สำหรับที่มาที่ไปนะครับโดยพื้นฐานของชุมชนแล้วเนี่ยจะมี ต้นกก ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าไหลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะมองว่าเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในตำบล ทีนี้ชุมชนเนี่ยก็เลยมองว่าจะทำยังไงจะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนนะครับ ให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ แล้วก็หาช่องทางการตลาดช่วยส่งเสริมนะครับให้ เกษตรกรได้มีรายได้นะครับ
ว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มีโอกาสได้มา เทศบาลดอนหันใช่ไหมดอนหัน แล้วก็ได้มาดูมูลนิธิก่อการดีตลอดจนพี่น้องชาวบ้านแถวนี้ได้มาร่วมกันในการ ถักทอในส่วนของกระเป๋า นะฮะก็เป็นกระเป๋ารักชาติ นะฮะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เกิดประโยชน์แต่ชุมชนแห่งนี้นะฮะขอชื่นชมและยินดีที่ชุมชนแห่งนี้ได้ร่วมกันพัฒนาในสิ่งที่ มันไม่มีประโยชน์ให้มันมีประโยชน์มูลค่าที่มากขึ้น ดังนั้นก็ขอขอบคุณ มูลนิธิก่อการดีนะที่เห็นความดีตลอดจนอบต.ดอนหันนะฮะตลอดจน ทหารต่างๆที่ได้มาช่วยกันขับเคลื่อนในประเด็นดังกล่าวนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พวกเราได้ทำได้สำเร็จดังที่พวกเราปรารถนาขอบคุณมากครับ